สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
สองศูนย์สองศูนย์ เป็นตัวเลขสวยๆ ซึ่งหลายคนก็หวังจะให้อะไรๆมันสวยเหมือนตัวเลขนะครับ แต่กลายเป็นว่า สองศูนย์สองศูนย์ ได้กลายเป็นปีที่มีความเจ็บช้ำไปทั่วทุกหัวระแหง เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก แต่หลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปครึ่งปี พวกเราก็กลับมาอีกครั้ง ในดินแดนที่ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นเมืองริมโขงที่สวยงามที่สุด และมีความสุขที่สุดแห่งหนึ่ง นครพนม สวัสดีครับ ที่นี่ก็คือจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เราเดินทางมาไกลถึงจังหวัดนครพนมในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเรามีภารกิจครับ ภารกิจสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ มาเป็นพิธีกรงานวิ่งครับ ที่งานสะออนรันนะครับซีซั่นสาม หรืองานสะออนรัน สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ทางวิ่งที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นทางวิ่งที่ สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ เพราะนอกจากจะเป็นทางวิ่งแล้วนะครับ ก็ยังเป็นทางของการปั่นจักรยานด้วยนะครับ จริงๆแล้วทางเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นจักรยานเป็นหลักนะครับ แต่ว่านักวิ่งก็สามารถใช้ในการวิ่งได้เช่นกันครับ ก็สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ไม่ต้องพะวงกับการที่จะต้องมาเจอกับรถรานะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าเรามีเฉพาะนักวิ่งนะครับ แล้วก็นักเดิน แล้วก็นักปั่นเท่านั้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับเมืองนครพนมนี้ก็จะเป็นเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนประเทศลาวครับ เราก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ เป็นเทือกเขาหินปูนที่อยู่ใน ฝั่งของประเทศลาวได้นะครับ ชัดเจน
สำหรับงานสะออนรันในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการกลับมาจัดงานวิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ของนครพนมหลังล็อกดาวน์ซึ่งเราก็หวังว่าจะช่วยเป็นแรงสำคัญในการกระตุ้นนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้ง เจ้าภาพของงานนี้นะครับ ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และททท.นครพนม ร่วมกับบริษัท เรกเรสปอร์ต จำกัดครับ ซึ่งการจัดงานก็ต้องทำภายใต้มาตรฐานงานวิ่งวิถีใหม่ หรือ New Normal จุดปล่อยตัวและเส้นชัยนั้นนะครับ ก็ตั้งอยู่ณบริเวณที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมเลย ก็คือลานพญาศรีสัตนคราช ที่มีองค์พญาศรีสัตนคราชพ่นน้ำทำจากทองเหลืองสูงเกือบ สิบเอ็ด เมตร หนักถึง เก้า ตันเลยทีเดียว รอบบริเวณนะครับก็จะเต็มไปด้วยสีสันชีวิตของชาวนครพนมแล้วก็ผู้ที่มาเยือน บ้างก็รำบวงสรวงนะครับบ้างก็สวดมนต์บนบานศาลกล่าว บางกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นศิลปินที่มาแสดงโชว์ มองลงไปในลำน้ำโขงเนี่ยก็จะมีเรือสำราญแล่นตัดไปตัดมา บางลำเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเต้นกันสุดเหวี่ยงเลยทีเดียว ในส่วนของเส้นทางวิ่งนะครับถ้าเป็นระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยก็จะวิ่งเลยบ้านอาจสามารถไป ซึ่งบ้านอาจสามารถนี่ก็เป็นชุมชนชาวไทยแสกนะครับเลยสะพานนาคีไปด้วย ใครที่วิ่งระยะนี้นะครับก็จะมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สามเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลย ถ้าเป็นระยะ สิบ กิโลเมตรเนี่ยเราก็จะไม่ได้วิ่งไปไกลขนาดนั้นครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สถานที่สำคัญตามรายทางในระยะ สิบ กิโลนะครับก็มีมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับตลาดอินโดจีนนครพนมย่านเมืองเก่าที่ปัจจุบันก็เต็มไปด้วยกราฟฟิตี้หลายจุดนะครับแถบย่านเมืองเก่าเนี่ยเราก็จะสามารถแวะถ่ายรูปได้ในหลายๆจุดเลยนะครับสวยงามมากๆแล้วก็มีหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์นะครับหอนาฬิกานี้นะครับก็สร้างเอาไว้โดยชาวเวียดนามนะครับก่อนที่พวกเขาจะกลับแผ่นดินเกิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม วิ่งออกไปหน่อยนะครับเราก็จะเจอกับโบสถ์นักบุญอันนาหนองแสงนะครับหรือวัดนักบุญอันนาหนองแสง โบสถ์หลังนี้นะครับก็มีอายุเกือบร้อยปีเลยมีจุดเด่นนะครับอยู่ที่ยอดโบสถ์คู่แล้วก็มีสะพานเชื่อมไปถึงกันได้ ด้านข้างโบสถ์เนี่ยนะครับจะเป็นอาคารอายุราวๆเจ็ดสิบปี เป็นที่ทำการศาสนกิจของบาทหลวงนิกายโรมันคาทอลิกนะครับที่สวยงามจนตรึงสายตาทุกคนที่พบเห็นได้เลยครับ ในเส้นทางริมโขงนี้นะครับก็จะมีอาคารโบราณสไตล์โคโลเนียลเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอาณานิคมครับอยู่เป็นจำนวนมากเลย อาคารเก่าสไตล์โคโลเนียลนะครับที่ได้รับอิทธิพลมาจากยุคอาณานิคมเนี่ยก็อย่างเช่นอาคารโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่านะครับรวมทั้งอาคารสำนักงานของททท.จังหวัดนครพนมด้วยอันนี้ก็สวยเหมือนกันครับนอกจากนี้ก็ยังมีคาเฟ่ เจ็ดสิบหก เอ The Space ด้วยนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตเด็ดที่จะพลาดไม่ได้เช่นกันนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็นำบ้านโบราณนะฮะอายุร่วมร้อยปีนะครับมาตกแต่งใหม่ให้กลายเป็นร้านกาแฟที่ทันสมัยได้อย่างงดงามสุดๆเลยครับแล้วกาแฟเนี่ยก็อร่อยมากด้วยครับ เอออาคารเนี้ยสมัยก่อนเป็นอะไรครับ
เป็นบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ร้อยกว่าปีแล้วแล้วร้านเปิดมากี่ปีแล้ว
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าอ๋อขายดีไหมครับเนี่ย เนี่ย เพราะมันสวยมากๆเลยอะสวยมาก พอเลยร้าน เจ็ดสิบหก เอ The Space มานิดเดียวนะครับ เราก็จะเจอกับศาลเด็กและเยาวชนนะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีอุโมงค์อยู่นะครับเป็นปากอุโมงค์นาคราช ปลายสุดของอุโมงค์เนี่ยจะมีสุดยอดคาเฟ่อยู่อีกแห่งหนึ่งเช่นกันนะครับ เป็นร้านของทหารเรือชื่อว่าคาเฟ่เดอะโขง ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเส้นทางนี้ แล้วก็กาแฟเนี่ยก็รสชาติดีเช่นกันครับ อุโมงค์นาคราชเนี่ยก็มีความยาวประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ระหว่างที่เราวิ่งเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เราเนี่ยกำลังลอดเข้าไปในท้องของพญานาคเลยครับ หลังจากเลยจุดนี้ไปอีกเล็กน้อยนะครับ ให้เราวิ่งกลับตัวได้เลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาถึงลานพญาศรีสัตนคราชได้ในระยะทาง สิบ กิโลพอดีนะครับ
และนี่แหละครับคือรีวิวเส้นทางวิ่งคร่าวๆของจังหวัดนครพนมครับ ถือว่าเป็นเส้นทางวิ่งที่นักวิ่งทุกคนน่ะควรจะมาวิ่งสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยครับ
อันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดลำปางค่ะนั่งรถทัวร์มาเลยครับเชียงใหม่ตรงนครพนมชุดลอตเตอรี่แห่งความหวังเพราะแต่ละคนก็จะหวังกับลอตเตอรี่แต่ละงวดเนาะแล้วก็เลยแบบเอามาเป็นมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งมาสร้างสีสันนะคะ
คะแล้วก็ไม่อยู่กันชุมนุมแออัดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านั่นเองค่ะ แล้วก็ท่าน
จากขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นเหรอครับ
ค่ะ
ชมรมอะไรครับ
ลู่ดินขอนแก่นค่ะ
มาวิ่งที่ริมโขงนครพนมในครั้งนี้นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะต้องทำลายสถิติเก่าที่ทำเอาไว้ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาให้ได้เลยนะครับ ตอนนั้นก็ทำเอาไว้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีนะครับ สถิติเก่าก็ไม่ได้เร็วอะไรเลยนะครับ ควรจะทำได้นะครับ เพราะว่าสนามนี้ก็เป็นสนามที่เอื้อต่อการทำลายสถิติมากๆเลยครับ ทางตรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีพื้นผิวที่ดีมากๆเลยครับ อ้าว มาดูกันครับ เย้ ทำลายสถิติจนได้
สะออนรันซีซั่นสามผ่านไป เก็บเอาไว้ในความทรงจำครับ เมื่อถึงเวลาเราก็จะกลับมาอีกครั้ง ลาก่อนนครพนม